วิเคราะห์เกมวอลเลย์บอลสาวไทยตบตุรกีมีโอกาสชนะขนาดไหน สวัสดีครับ ผมเคชีจากช่อง อันต้าคอมเมนต์นะครับ ในรอบก่อนรองชนะเลิศวอลเลย์บอลสาวไทยอันดับ แปด ของตารางเข้ารอบเป็นครั้งแรกในรายการนี้ ได้จับคู่กับอันดับ เจ็ด ทีมเจ้าภาพตุรกี หรือชื่อใหม่คือทูเคีย ใครจะชนะเข้ารอบ สี่ ทีมต่อไปมาดูกันครับ มาดูทางด้านทูเคียก่อนเลยครับ ผู้เล่นหลักๆของทูเคียมีตัวสำคัญ แปดถึงเก้า คนอยู่อันดับต้นๆของโลก เพราะว่าเขามีลีกที่อยู่อันดับต้นของโลก ใครๆก็อยากไปแข่งที่ทูเคีย ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมามีนักกีฬาระดับท็อปที่ดีที่สุดของโลกไปเล่นที่นั่น ทั้งคิม ยอนคยอง นักตบทีมชาติเกาหลีใต้ หรือจูถิง นักตบทีมชาติจีนล้วนแล้วแต่ไปเล่นที่ทูเคียทั้งนั้น ซึ่งลีกของเขาช่วยผลักดันให้ทีมชาติ ในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ที่พัฒนาตัวเองมาเร็วมากจนมาอยู่อันดับท็อป หก ของโลก ซึ่งเป็นเรื่องไม่ธรรมดาเลย ที่สำคัญเขาเป็นเจ้าภาพแข่งในบ้านของตัวเอง ก็จะมีความได้เปรียบในเรื่องความคุ้นเคยกับสนาม และกองเชียร์ที่อาจข่มขวัญกำลังใจฝ่ายตรงข้ามได้ อาสองผลงานทูเคีย ในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อต้นปี ทูเคียชนะเนเธอร์แลนด์คว้าอันดับ สาม มาครอง ในขณะที่อิตาลีได้แชมป์และเซอร์เบียได้รองแชมป์ ส่วนในรายการ วอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ทูเคียอันดับ สี่ ของโลก เป็นเจ้าภาพเปิดสนามชนะอิตาลีอันดับ หก ของโลกไป สามต่อศูนย์ เซต แบบแต้มทิ้งห่าง ก่อนมาพ่ายให้กับจีนอันดับ สาม ของโลกไปในนัดที่ สอง ไป สามต่อหนึ่ง เซต จากนั้นก็มีแพ้ มีชนะสลับกันไปรวมแล้ว ทูเคียแข่ง สิบสอง นัด ชนะ เจ็ด นัด แพ้ ห้า นัด มี ยี่สิบสาม แต้ม อยู่อันดับที่ เจ็ด โดยแพ้ ห้า นัดให้กับจีนอันดับ สาม ของโลก สามต่อหนึ่ง เซต แพ้บราซิลอันดับ สอง ของโลกไป สามต่อหนึ่ง เซต แพ้เซอร์เบียอันดับ ห้า ของโลกไป สามต่อสอง เซต แพ้แคนาดาอันดับร่วม ยี่สิบ ของโลกไป สามต่อหนึ่ง เซต และแพ้อเมริกาอันดับ หนึ่ง ของโลกไป สามต่อสอง เซต โดยจะเห็นว่าแพ้เฉพาะทีมต้นๆทั้งนั้น ยกเว้นนัดแพ้แคนาดาถือว่าวันนั้นผีออก จุดสังเกตคือทั้งจีนและแคนาดาที่ชนะทูเคียนั้น ไทยกลับชนะพวกเขามาแล้วนะครับ มาดูทางด้านทีมไทยเรานะครับ ในรายการนี้ไทยชนะ ห้า แพ้ เจ็ด มี สิบห้า แต้มอยู่อันดับ แปด ในรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง นี้บอลสาวไทยอันดับโลก สิบเก้า ของโลกสร้างผลงานยอดเยี่ยมต่อเนื่อง โดยสามารถเอาชนะทีมท็อป ห้า ของโลกได้ ทั้งจีนอันดับ สอง โลก และเซอร์เบียอันดับ ห้า โลก ส่วนอีก สาม นัดที่ไทยชนะคือชนะบัลแกเรียอันดับ สิบห้า ของโลก ชนะแคนาดา สิบแปด ของโลก และชนะเกาหลีใต้ อันดับ สิบสี่ ของโลกไป และเมื่อผ่าน สิบสอง นัด ไทยชนะ ห้า แพ้ เจ็ด มี สิบห้า คะแนน รั้งอยู่อันดับ แปด ของตาราง เลยทำให้ผ่านเข้ารอบมาได้ ไทยเราเกือบจะฟูลทีมสิ่งที่จะทำให้เราชนะทูเคียได้ นอกจากร่างกายของเราต้องดีแล้ว ต้องฟื้นฟูร่างกายนักกีฬาให้ดี พร้อมกับสร้างร่างกายให้แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งเรื่องของสุขภาพต้องดีที่สุด อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขณะที่เทคนิคการแก้ไขสำหรับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นตลอดการแข่งขันที่ผ่านมาต้องมาปรับปรุงให้ดีที่สุด การทำ เบรกพอยต์เริ่มจากการเสิร์ฟที่ต้องปรับปรุงแก้ไข เนื่องจากเรามีข้อผิดพลาดเรื่องการเสิร์ฟค่อนข้างเยอะแจกแต้มไปเยอะ ในช่วง สองถึงสาม เกมที่ผ่านมา ต้องไปหาวิธีการเสิร์ฟยังไงให้มั่นคงและแน่นอนที่สุด สิ่งที่ต้องปรับปรุงคือคุณภาพทางจิตใจ การควบคุมอารมณ์ การควบคุมความตื่นเต้นและความวิตกกังวลในขณะที่แข่งขัน ก่อนแข่งรายการ วี เอ็น แอล ทูเคียอยู่อันดับ สี่ ของโลก ไทยอยู่อันดับ สิบเก้า ของโลก หลังผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ทูเคียอยู่อันดับ ห้า ของโลก โดยมีอิตาลีแซงขึ้นมา และไทยก็เลื่อนอันดับจาก สิบเก้า มา สิบสี่ เช่นกันจะเห็นได้ว่าในบรรดา แปด ทีมที่เข้ารอบมานั้นทีมไทยอ่อนที่สุด การมาเจอทูเคียที่มีผลงานในรายการ อี เอ็น แอล ใกล้เคียงกับไทย ก็น่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสม แต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เจอเซอร์เบียที่ไทยเคยชนะ สามต่อสอง เซตมาพวกเขาแพ้ทั้งอเมริกาและอิตาลีอีกด้วย สถิติไทยเจอทูเคีย ห้า นัดล่าสุดไทยแพ้รวดทั้ง ห้า นัด แต่มี สี่ นัดที่ไทยเก็บได้ หนึ่ง เซตแสดงให้เห็นว่าไทยก็มีโอกาสเก็บเซตได้เช่นกัน ทั้งนี้สำหรับชัยชนะครั้งล่าสุดของทีมชาติไทยต่อทีมชาติทูเคีย ต้องย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทีมชาติไทยชนะ ทีมชาติทูเคีย สามต่อศูนย์ เซต ดูจากสถิติเขาขี่เราเยอะพอควร แต่ลูกบอลกลมๆ ใครๆก็มีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์ละครับ ไทยเล่นเป็นรองไม่มีอะไรต้องเสีย เล่นให้สนุกไม่เกรงจนก้าวขาไม่ออกละกันครับ ทั้งไทยและทูเคียต่างก็มีผีเข้าผีออกเหมือนกัน นัดนี้ก็คอยติดตามดูครับว่าใครจะผีเข้าใครจะผีออก ผมหวังว่าองค์คงลงเราละครับ แต่มีสถิติสุดน่าทึ่ง ชาติใดใส่เสื้อขาวลงเล่นสนามแรกเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่ทูเคียจะแพ้ทั้งหมดรวมๆก็ เก้า ครั้งนะครับ ถ้าดูจากสีเสื้อน่ากลัวจัง เราต้องแก้เคล็ดละครับ ทำบุญทำทานให้เจ้ากรรมนายเวรและขอล้างอาถรรพ์ด้วยครับ สวัสดีครับ ท้ายนี้ ถ้าท่านชอบช่วยกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปน่าสนใจคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ